สวัสดีครับอยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิส ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด ตืดตืด วันนี้งาน อีซูซุนะครับ อีซูซุ tfr ตอนเดียวจอดอยู่ในป่านานแล้ว เจ้าของ รวย รวยมากนะครับแต่ใช้รถแบบนี้นะครับ ก็เอามาแปลงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าถามว่าเฮ้ยแกแปลงได้เปล่า ก็พอได้นะเอามาเดี๋ยวทำให้ นะครับเดี๋ยวทำให้ ลุงเอามาจอดไว้เลย นี่ครับถอดเรียบร้อย ถอดเรียบร้อยครับมับ โล่งโจ้งนะครับ แล้วก็ อ่าแกก็เอามอเตอร์มาให้นะ คือ แกทำรถขายนะครับทำรถขายอันนี้เอาไว้อะไรนะเอาไว้ขนเศษเหล็กเศษขยะ แกบอกมันหนักเว้ย มันหนักว่ะแกทำได้ไหม เอามาเลยจัดไปลุง เดี๋ยวเก่งจัดให้นะครับนี่ตัดเรียบร้อย นี่ใช้แค่นี้แหละ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปอกนะครับ ปอกสวมกับชิ้นนี้ นี่เห็นไหม นี่ครับมันสวมถอดได้นะครับ มันดีตรงนี้นะฮะมันทำให้เราง่ายในการทำงานนะครับ อของอีซูนี่จะเป็นแกนเดียวยาวใช่ไหม มันจะเป็นแกนเดียวยาวไปจนถึงอ่าตรงพื้นเลยนะเนี่ย นะครับก็คือก็จะใช้เป็นแกนยาวเหมือนเดิมเจ้าของอยากได้แบบเดิมๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเฟืองสวมกับแกนเดิมนะ เดี๋ยวจะเป็นชุดแกนสวมกับเฟืองเดิมตรงๆแล้วก็ส่วนปอกปอกตัวนี้ก็จะขยายนะครับ ขยายมาสวมตรงนี้ให้ครอบไปในนี้แหละมันก็แค่ครอบไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปอกเป็นเฟืองนะล็อกน็อตเหมือนเดิม แต่จะกลึงเป็นปอกเออเป็นหุ้มแบบใหญ่ๆแล้วก็เรียวลงมานะครับเรียวลงมาเพื่อจะมา ยึดกับปอกตัวนี้แล้วก็คือสามารถถอดได้ นะครับถอดได้แล้วก็แกนตัวนี้ก็จะตัดนะครับ นี่นะแกนตัวนี้จะตัด ตัดเลยนะครับบางคนเขาก็เลือกที่จะ ผมบอกว่าเอาเป็นชุดแกนเดิมไหม ที่เป็นท่อนเดิมมันเนี่ยแล้วก็ ใส่พวงมาลัยของนิสสันเราก็ได้เดี๋ยวจะแปลงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะแปลงหน้าแปลนแค่นี้แหละนะครับแปลงหน้าแปลนกับตัวยึดแค่นั้นเอง แกบอกว่าอยากได้แบบเดิมๆนะครับให้มันใกล้เคียงเดิมที่สุด ผมก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวก็จัดไปนะครับมันมีทางเลือกให้สองอย่าง แกเลือกเอาแบบนี้ครับเนี่ยแกเลือกเอาแบบนี้ ผมให้แกเลือกเอานะ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่าต่อเนี่ยหน้าแกนเนี้ยนะครับ ผมก็จะใช้แค่ ก็จะใช้แค่หน้าแปลนตรงนี้นะครับตัดแล้วที่เหลือก็จะเป็นยอยกากบาทนะครับเป็นแกนตรงยาวไปเลยนะ แกนตรงยาวตรงนี้ ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นอัดลูกปืนนะอาจจะเป็นอัดลูกปืนนะครับ ทีแรกจะอัดลูกปืนบอกเนี่ยเดี๋ยวอัดลูกปืนให้มันแข็งกว่าเด้ลุง แล้วเป็นยอยด้วยนะแข็งกว่าแกบอก ไม่เอาอ่ะอยากได้แบบเดิมๆใกล้เคียงเดิมๆแต่ให้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อ้าวจัดไปดิครับตอบโจทย์ ลุงลุงตั้งคำถามมาตั้งโจทย์มาเดี๋ยวเก่งก็จะทำการตอบ ตอบโจทย์ให้นะ ก็ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับงานดัดแปลงเนี่ย เครื่องกลึงก็มีนะครับ ตัดแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้เครื่องกลึงนะใช้เครื่องกลึงในการตัด นะครับเครื่องกลึงนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะขึ้นแท่นกลึงหมดเลยนะครับ มันจะตรงไม่มีแกว่งไม่ไม่เบี้ยวนะครับ พวงมาลัยเบาแน่นอน นะครับเบาแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวมีกล่องหลอกด้วยนะ กล่องหลอกสัญญาณนะครับ ปรับได้จะเอาแบบเบามากเบาน้อยนะครับ ปรับได้นะครับปรับได้เมื่อก่อนทำไปมันจะแบบทื่อๆ ตอนนี้มันมีกล่องแปลงนะครับกล่องแปลงสัญญาณแปลงสัญญาณเหมือนสัญญาณความเร็วหลอกสัญญาณนะครับ หลอกมันนะฮะ แล้วก็สัญญาณการสตาร์ทนะครับจิ้มเข้าไป มันจะมีปลั๊กอยู่เดี๋ยวก็ต่อเสร็จอะไรเสร็จก็ มาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็ คร่าวๆนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ตัดต่อคลิปเนาะผมก็ไม่ค่อยอยากจะตัดต่อคลิปมันไม่มีเวลานะครับทำแล้วก็ลงงี้แหละ ก็เดี๋ยวทำประกอบเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปใหม่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่คลิปสั้นๆนะฮะแค่คลิปสั้นๆห้านาทีสิบนาที ถ้าจะเอาแบบจบงานเลยก็ต้องรออย่างอย่างทำวันนี้ พรุ่งนี้ก็ค่อยลงแล้วก็ต้องไปนั่งตัดต่อซึ่งมันไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาในการทำเลยก็เอาแบบคลิปต่อคลิปเลยเนาะ ดูๆไปนะครับสั้นๆสบายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ คือทำไปแล้วใช้ได้แน่นอนแล้วก็ สามารถถอดแยกชิ้นได้นะ สามารถถอดแยกชิ้นนะครับแยกชิ้นเพื่อเวลาอนาคตตัวนี้มีปัญหานะ ก็คือเราถอดแยกชิ้นซ่อมนะครับเปลี่ยนอะไรนะครับได้ อย่างถ้ามอเตอร์มันเสียมันก็ถอดไม่ยากอยู่แล้วเนี่ยมอเตอร์มันถอดได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยจับสัญญาณตัวนี้ สัญญาณตัวนี้ถอดไม่ใช่ว่าถอดออกง่ายๆนะครับมันต้องถอดแกนออกแล้วก็มันเป็นวงแหวนข้างในนะ มันเป็นวงแหวนนะครับจับรอบการหมุนพวงมาลัยนะครับ แทบ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยถ้าระบบมันไม่ครบนะไอ้นี่แทบจะไม่มีประโยชน์เลยเลยนะ เสียบไปนะครับป้อนไฟเข้าอย่างเดียว ก็ มันไม่เหมือนของติดรถนะของติดรถนี่มันจะทำงานครบ มันจะเลียนแบบเหมือนพวงมาลัยน้ำมันเลยนะ จะเลียนแบบทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเวลาจอดอยู่เฉยๆ จะเบามากเวลาวิ่งมันก็เริ่มจะหนักนะครับยิ่งเร็วพวงมาลัยยิ่งหนักเพราะว่าถ้ายิ่งเร็วพวงมาลัยมันยิ่งเบาเนี่ยมันจะทำให้รถ การควบคุมรถเนี่ยมันลำบาก มันเป็นเทคโนโลยีครับ เพราะรถทุกวันนี้ระบบการควบคุม การทรงตัวการอ่าเขาเรียกอะไรการรักษา เขาเรียกการขับขี่แบบป้องกันออกนอกเลนอะไรเงี้ยมันก็จะต้องอาศัยพวกพวงมาลัยไฟฟ้านี่แหละเป็นตัวควบคุมนะครับ ปล่อยมือแล้วรถออกนอกเลน กล่องก็จะ control มีกงมีกล้องอะไรจับทั้งคันอ่ะทั้งหมดอ่ะ มันก็จะมาส่งมาที่พวงมาลัยไฟฟ้า สั่งให้มอเตอร์ทำงาน หมุนหมุนแทนมือเรา ให้กลับมาเข้าอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ประคองรถไป ปล่อยมือขับยังได้นะครับ เข้าโค้งมันยังหมุนตามเลยเข้าโค้งอ่ะ <laughs> นะครับ เข้าโค้งก็เข้าตามโค้งนะ เพราะว่ามันจับเลนถนนเป็นหลักนะครับ แต่ผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันไม่มีเลนถนนทำไง มันจะวิ่งออกนอกข้างนอกเปล่า เฮ้ยเลนถนนอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยหาถนนไม่เจอ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยว เป็นยังไงก็อีกหนึ่งคลิป รอบหน้าฮะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ